ลดน้ำหนักในสูงวัย 10 กิโล อายุยืนยาวแบบใช้ยา0เม็ดสารสกัดวิตามินที่อาหารธรรมชาติอาจจะไม่ถึงแล้วคนส่วนใหญ่กินไม่ถึงแน่นอน แล้วเป็นสิ่งที่ผมจะกินยาวๆ ไปตลอดชีวิต แต่อย่าลืมนะ ไปทำไอ้10 อย่างแรกให้ได้ก่อน กินตามสูตรอาหารเหรียญทอง เลี่ยงอาหารปลายสาย weight training กินโปรตีนให้ถึง กินกากใยให้ถึง กินกากใยให้หลากหลาย ดื่มน้ำให้ถึงวันละ 2-3 ลิตร ไม่เอาหวาน ไม่เอานม ไม่เอานมเปรี้ยว นอนให้ดี ลดความเครียด อันที่1นะครับที่ผมจะกินวิตามิน D3 และ K2 จริงๆ วิตามิน D3 นั่นแหละ แต่วิตามิน K2 เนี่ยควรกินคู่กันเสมอนะ ระดับวิตามิน D ที่ดีเยี่ยมนะเพื่อนๆครับคือ 50-80 นาโนกรัม per มิลลิลิตรนะครับ ขอไม่เกิน 80 นะ เกินก็ได้อย่าเกิน 150 ผมหยวนให้ไม่เกิน 100 ใครที่กินวิตามิน D3 มานานๆ ผมแนะนำให้กินวันเว้นวัน ผมกิน 10,000 IU วันเว้นวัน วิตามิน D เนี่ยสำคัญมาก มันสำคัญถึงขั้นที่ในช่วงโควิดที่คนตายจากโควิดอ่ะวิตามินดีต่ำหมดเลย คนที่เป็นมะเร็งแล้วตายเนี่ยวิตามินดีต่ำหมดทุกคนเลยสำคัญมากอย่าลืมกินคู่กับวิตามิน K2 ซึ่งวิธีการกินนะครับกินพร้อมกับมื้อแรกของวันทำไมหมอทานวิตามิน B รวมตอนเช้าวันละ 1 เม็ดทุกวัน แล้วเป็นวิตามินที่มีงานวิจัยนะพบว่าคนที่กินวิตามินรวมที่มี B รวม ติดต่อกันเวลา 3 ปี ลดความแก่ของสมองลงได้ 3.1 ปี การที่คุณจะมีอายุที่ยืนยาวได้ ไม่ใช่แค่หุ่นต้องดี กล้ามต้องแข็งแรง อ้วนต้องไม่มีพุงต้องไม่มี แต่สมองคุณต้องดีด้วย อายุยืนสมองต้องดี สมองไม่ดีถ้าวิตามิน B ไม่กินนะครับ ซึ่งวิตามิน B จริงๆ มันมีอยู่ในพวกถั่วเมล็ดอ่อนธัญพืชผักนะครับ ไข่นะ เนื้อไม่ติดมันอย่างนี้นะครับ คุณจะเป็นสมองเสื่อมเร็วถ้าคุณไม่ออกกำลังกาย คุณจะสมองเสื่อมเร็วถ้าคุณนอนหลับไม่ดี คุณจะสมองเสื่อมเร็วถ้าคุณกินกากใยไม่ถึง เห็นไหมครับว่าการที่คุณจะมีอายุที่ยืนยาวได้เนี่ยมันไม่ได้มีปัจจัยใดปัจจัย แล้วการที่คุณจะเป็นโรคใดโรคหนึ่ง มันก็ไม่ได้มาจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง อย่าลืมนะครับวิตามิน B รวมต้องกินทุกคนทุกวัน เพราะมันขับออกทางปัสสาวะทุกวัน โอเมก้า 3 สุดยอดไขมันต้านอัลไซเมอร์ สู้ไขมันพอกตับ ลดอักเสบในหลอดเลือด ลดไขมันเลวไตรกลีเซอไรด์ลดโอกาสการเกิดโรคสมองเสื่อม โอเมก้า 3 กินหรือยังครับ สูตรหมอโอ๊คเนาะก็คืออาหารธรรมชาติมาก่อนนะครับ กินโอเมก้า 3 ได้จากปลาซาบะ อย่าเอาไหม้นะครับไหม้เป็นมะเร็งนะครับ กินโอเมก้า 3 ได้จากถั่ววอลนัทนะครับ กินโอเมก้า 3 ได้จากปลาทะเลน้ำลึกนะครับ กินโอเมก้า 3 ได้จากไข่แดงที่มาจากแม่ไก่เลี้ยงด้วยธรรมชาตินะครับ ถ้าคุณกินอาหารไม่พอผมเองก็เสริมโอเมก้า 3 วันละ 1,500 ถึง 3,000 มิลลิกรัม โอเมก้า 3 กินวันละกี่เม็ด ผมมี 2 สูตรครับ สูตรเม็ดใหญ่กับสูตรเม็ดเล็ก สูตรเม็ดใหญ่กิน 3 ไม่เกิน 4 เม็ด สูตรเม็ดเล็กกิน 6 ไม่เกิน 7 เม็ดครับ กินมื้อไหนก็ได้ ขอกินพร้อมอาหารครับ จริงๆ มันไม่ใช่อาหารเสริมด้วยนะ จริงๆ มันคืออาหารธรรมชาติที่มันมาอัดเม็ดอะเพราะโอเมก้า 3 มันคือไขมันดีที่เป็นอาหารธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เราสกัดออกมาในรูปแบบที่มันกินง่ายแค่นั้นเอง เลยเรียกว่าเป็นสารเสริมอาหารแล้วกัน วิตามินที่ผมจะกินตลอดชีวิต ผมจะไม่หยุดกินเด็ดขาด 1 วิตามิน D3 K2 เพราะมันควบคุมมากกว่า 2,000 ยีน และในสูงวัยจะช่วยลดโอกาสเกิดกระดูกพังกระดูกพรุน สู้มะเร็ง ลดดื้ออินซูลิน ตับไตคุณเป็นอวัยวะที่สร้างวิตามินดี ดังนั้นถ้าคุณขาดตับไตก็จะยิ่งมีปัญหา แล้วคนที่เป็นมะเร็งแล้วเสียชีวิต หรือคนที่เป็นโควิดแล้วเสียชีวิต วิตามินดีต่ำหมด แต่อย่ากินวิตามินเดี่ยวๆ ไม่มีวิตามิน K2 เด็ดขาด คุณอาจจะมีแคลเซียมเกินหรือตกค้างก็ได้ ดังนั้นต้องกินวิตามิน K2 ด้วย ตัวที่ 2 คือแมกนีเซียมครับ แมกนีเซียมไม่ใช่วิตามินแต่เป็นเกลือแร่โคตรจำเป็น ตื่นเช้ามาผมจะกินแมกนีเซียมฟอร์มรวมที่เป็น chelate เป็นแมกนีเซียม chelate ตอนเช้า 1 เม็ดทันทีหลังตื่นนอนกับน้ำครึ่งลิตร ก่อนนอนผมจะกินแมกนีเซียม L-threonate และ glycinate คู่กันเลยนะ แล้วผมชอบเรื่องหลับลึกหลับดี และเรื่องผิวเนี่ยชอบมากเลย คือผมอยากหน้าเด็กไปจนวันตายแล้วแข็งแรง ดังนั้นแมกนีเซียมเนี่ยมันจะลดทุก hallmarks of aging แต่ให้คุณกินแมกนีเซียมให้ถึงที่เป็นแร่ธาตุแมกนีเซียม ลด 11-12 กิโลในวัยเลข 6 เลข 7 ตับดีไขมันพอกตับหายเบาหวานหาย 1 อย่าหาทางลัด อย่าหายาวิเศษ อย่าหาอาหารเสริมวิเศษ แต่แน่นอนตัวช่วยมีอย่างเช่นกาแฟดำ มัทฉะออร์แกนิก กินโปรตีนแทนมื้อเย็น เสริม 6 วิตามินหลักที่ต้องกินทุกวัน D3 K2 แมกนีเซียม วิตามิน B รวม Active Form โอเมก้า 3 สังกะสีควอซิติน และโคเอนไซม์ Q10 แล้วข้อที่ 2 ก็คือสูตรอาหารเหรียญทอง ไปเอาสูตรอาหารเหรียญทองมากิน แล้วผสมกับสิ่งที่คุณชอบกิน กินอะโวคาโดให้ได้วันละขีด ถั่วเมล็ดอ่อนวันละ 2 ขีด ผักและเห็ดวันละ 3 ขีด ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่วันละขีด ธัญพืชอย่างน้อย 6 ชนิด ชนิดละ 1 ช้อนโต๊ะ 3 ครับ โฟกัสกับการเพิ่มกล้ามเนื้อ 4 กินโปรตีนให้ถึง lean body weight คูณ 1.6 เอาส่วนสูงมาลบผู้ชายลบ100แล้วคูณ 1.6 ผู้หญิงมาลบ 110 แล้วคูณ 1.6 แล้วเอาตัวเลขนี้ไปหาร 3 แบ่งกิน 3 มื้อ 5 นอนให้ดีนอน 8 ชั่วโมง 6 นะครับ ออกกำลังกายทั้งเดินและวิ่ง ลดน้ำตาล ลดหวาน ลดทอด ผัดน้ำ กินเมนูสูตรต้ม ลวกนึ่งตุ๋น แล้วคุณจะแข็งแรงยันวันสุดท้ายของชีวิต สูตรอาหารเหรียญทองผมแจกให้ฟรีทุกคน ใครยังไม่มีสูตรพิมพ์ว่าขอสูตรเหรียญทอง